พี่น้องครับ แก้ไม่ตกสักทีปัญหาราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนาปรังครับ วันนี้ราคาขึ้นเป็นบางจังหวัดครับ บางจังหวัดก็ราคาไม่ปรับครับ ราคายังคงที่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วครับพี่น้องครับ ดูว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ หลังจากเลือกตั้งแล้วนะครับ ปัญหาราคาข้าวจะแก้ไขยังไงครับ ช่วงที่ก่อนที่เลือกตั้งครับ ราคาข้าวเปลือกอยู่ที่เฉลี่ยตันละ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ แต่หลังจากเลือกตั้งนี้นะครับ ราคาข้าวจะเป็นอย่างไรครับ การบริหารของรัฐบาลชุดใหม่นะครับ จะปรับตัวหรือจะแก้ไขปัญหาราคาข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ เป็นวิธีไหนต้องติดตามกันต่อครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ วันนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนาปรังครับ ราคาปรับขึ้นเป็นบางจังหวัดบางพื้นที่ครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่แล้วราคายังคงที่ครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกวันนี้ครับแต่ละชนิดครับเป็นความชื้นไม่เกิน 15% ครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับ ราคาเฉลี่ยในการรับซื้อครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาเฉลี่ยในการรับซื้ออยู่ที่ตันละ 15,300 บาท ถึง 17,500 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับพี่น้องเกษตรกรทางภาคกลางและภาคเหนือครับที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลินะครับ ราคาเฉลี่ยในการรับซื้อนะครับอยู่ที่ตันละ 13,000 บาท ถึง 16,300 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าเป็นราคาชนิดแห้งวันนี้ครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 7,200 บาท ถึง 8,000 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกของปทุมเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งวันนี้ครับราคาเฉลี่ยในการรับซื้ออยู่ที่ตันละ 10,000 บาท ถึง 14,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวเป็นราคาชนิดแห้งราคาเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ตันละ 11,500 บาท ถึง 12,200 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดวันนี้ครับรายจังหวัดครับพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวนาปรังครับวันนี้ครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังเกี่ยวสดวันนี้ครับพื้นที่กรุงเทพมหานครครับที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกครับรับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาท ถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกวันนี้รับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมวันนี้รับซื้อตันละ 6,300 บาท ถึง 6,700 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีวันนี้ครับรับซื้อตันละ 6,200 บาท ถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีวันนี้ราคาขยับขึ้นครับ รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,300 บาทถึง 6,700 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยาวันนี้รับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,800 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรวันนี้รับซื้อตันละ 6,200 บาทถึง 6,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์วันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกวันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้รับซื้อตันละ 6,100 บาทถึง 6,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้รับซื้อตันละ 6,200 บาทถึง 6,600 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมวันนี้ครับเป็นราคาข้าวเปลือกสดและราคาข้าวเปลือกแห้งครับ วันนี้ราคาข้าวเปลือกสดหอมปทุมครับราคาขยับขึ้นครับอยู่ที่พื้นที่กรุงเทพมหานครครับที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกข้าวเปลือกหอมปทุมครับวันนี้รับซื้อตันละ 8,200 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ครับราคาข้าวเปลือกหอมปทุมเกี่ยวสดครับรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมปทุมชนิดแห้งครับอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ครับรับซื้อตันละ 10,000 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียววันนี้ครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับทางภาคอีสานของเราครับวันนี้ราคาไม่ขยับครับพี่น้องครับ วันนี้จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 11,900 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีวันนี้รับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,200 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวทางภาคเหนือนะครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวสันปะตองใหม่ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ราคาเฉลี่ยในการรับซื้อวันนี้ครับรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นข้าวที่ราคาดีที่สุดครับ ราคาไม่แผ่วครับ ราคาสูงครับเป็นที่ต้องการของตลาดครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีวันนี้ครับเป็นราคาชนิดแห้งครับ วันนี้ราคายังไม่ขยับครับพี่น้องครับ แต่ราคายังสูงครับพี่น้องครับ พื้นที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้รับซื้อตันละ 16,500 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมาวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นวันนี้รับซื้อตันละ 15,800 บาทถึง 17,200 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีวันนี้รับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้รับซื้อตันละ 16,500 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษวันนี้รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์วันนี้รับซื้อตันละ 16,200 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิชนิดแห้งครับ ทางภาคอีสานของเราครับ เป็นที่ต้องการของตลาดครับพี่น้องครับ ราคาสูงครับ พี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ครับ สถานการณ์ราคาข้าวเปลือกของไทยนะครับ ยังเจอวิกฤตครับ โดยเฉพาะราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ ทั้งราคาข้าวเปลือกสด ทั้งราคาข้าวเปลือกแห้งครับ ราคายังต่ำกว่าต้นทุนการผลิตที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกในแต่ละรอบครับพี่น้องครับ ในปี 2569 นี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรครับ หลายพื้นที่ครับ ยังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำกว่าต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับ ซึ่งต้นทุนเฉลี่ยต่อไร่นะครับ สูงกว่าราคาข้าวที่พี่น้องเกษตรกรนำไปขายครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ